สวัสดีค่ะ เอกมลสว่างวรรณรัตน์ MDRT ผู้บริหารหน่วยเหรียญทอง 3 AG 789 ประจำสำนักงานคุณสุรินทร์จังหวัดชลบุรีค่ะ การที่เป็นแอร์เนี่ยสิ่งที่เอกได้จากการเป็นแอร์เลยคือเอกเห็นในเรื่องของความเสี่ยงนะคะแล้วก็ความปลอดภัยเป็นสำคัญนะคะ สิ่งที่เราได้พบชัดๆเลยเนี่ยคือการมีชีวิตหรือการไม่มีชีวิตเนี่ยบางทีมันห่างกันแค่1วินาทีนะคะ สิ่งนี้ทำให้เรารู้สึกว่านึกถึงในเรื่องของความเสี่ยงนะคะแล้วก็เริ่มมองเห็นประกันเป็นส่วนสำคัญในการวางแผนของชีวิตนะคะ นอกจากเรื่องความเสี่ยงแล้วสิ่งที่เห็นอย่างอื่นอีกเนี่ยคือเห็นในเรื่องของผู้คนนะคะได้เจอผู้คนมากนะคะแล้วก็ทำให้เราสามารถพูดคุยกับคนไม่ว่าจะอยู่ในฐานะใดชนชาติใดเราก็สามารถที่จะคุยกับเขาได้โดยรู้ว่าสไตล์การที่เราจะคุยกับเขาหรือมารยาทที่เราจะคุยกับเขาเนี่ยเราควรจะคุยแบบไหนนะคะสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เอาปรับมาใช้ได้ในชีวิตการทำงานนักวางแผนการเงินในปัจจุบันค่ะ The Fundamental 789 เพจความรู้พื้นฐานทางการเงินที่ใครๆก็เข้าถึงได้